นายน้อยกลับถึงไทยจากทริปอังกฤษแล้วก็ลุยถ่ายหกฉากครับจารย์ทันที พี่โหน่งผมรอต่อคิวอยู่ครับ
อ่านะผมฝากนกไว้ตรงนั้นนะสามตัวแล้วพี่เอาไปได้เลย
คือมันเป็น
ครับครับครับถ้าถ้าถ้าได้ของแล้วส่งส่งรูปให้ผมหน่อยนะ
โจร
อ่าโอเคตามนั้นเลยผมถ่าย
เสร็จแล้วก็มีไปดินเนอร์แบบคนโสด
Hello, friend.
ซ้อกับความอร่อยทำให้หิวตามเลย ซ้อมๆร้องเพลงเทสเสียงแบบวนไป ปิดท้ายด้วยคลิปการโพสท่าสุดน่ารักและบอกว่า
ฉันซื้อได้เองเหรอ ไม่งั้นหรอก